เรียกพ่อสิลูก
พี่ลีนาร้องห้องแล้วมั้ง
รูเมทกับใคร <laughs> หนูนอนกับคุณแม่ พี่รีนะค่ะ คือหนูจะบอกว่า อืม อาจจะเป็นความแตกต่างทาง วัฒนธรรมเหรอ <laughs> คือเครียดมากคือเมื่อเช้าหนูรีบไงหนูตื่นสายใช่ปะ แล้วคือเตียง นี่คือสภาพเตียงหนู นี่คือสภาพเตียงพี่ลีนะ คุณพี่คือคุณพี่ต้องตื่นมากี่โมงเพื่อพับผ้า คือขยันเกินไปปะ หนูแบบแค่เอาตัวเองตื่นขึ้นมาแต่งหน้ารอนผมไม่ทันหนูก็เก่งแล้วอะ โดนแม่ดุหรือยัง แม่จะดุหนูทำไมล่ะ เขาไม่ดุหรอกทุกคนแต่แบบว่าเขาก็จะไปเชิงบ่นๆหนูมากกว่า น่ารักน่ารักจะตายพูดแบบพูดน่ารักดีแบบว่า <laughs> อย่าเอาไปบอกพี่ลีนะนะจะดูโดนฆ่า อ๋อเมื่อกี้มีคนถามว่าไป พี อาร์ เป็นไงบ้าง สนุกค่ะทุกคนแต่ว่าโดนเผาทุกที่เลยอะ เราทำอะไรผิดขนาดนั้นหรอ หนูไม่น่าผิด เอ้ย หนูไม่ได้ผิดนะคะทุกคน ยังไม่ผิดอะไรเลย
วันนี้ตื่นกี่โมงทุกคน
เจ็ดโมง
เจ็ดโมงเช้า
ใครเจ็ดโมง
เจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมง
เช้ามาก
พี่ตื่นกี่โมง
เจ็ดโมงห้าสิบแล้วก็เพราะว่าทำไมต้องตื่นเจ็ดโมงห้าสิบ
ทำไมครับ
น่ามาเป็นเตรียมตัวขนตัวเองก่อน แล้วก็ต้องมาเป็นปลุกน้องพึงค่ะ ใช่เพราะว่า
น้องเพลินตื่นสาย
ตื่นสาย
ตื่นเช้านะคะ
ปกติหนูตื่นกี่โมงหนูพี่แคร์ตัวเองเลยลูก
หรอคะ
หนูต้องพูด
หนูก็ตื่นเช้าแล้วทุกคน
ปกติหนูตื่นเช้า
ใช่
ปกติตื่นกี่โมง
ตอบไม่ได้
ตื่นเช้าเลยตอบ
ดีกว่าเปลี่ยนเรื่องกันเถอะทุกคน
ตอนแรกอันแรกอะถ้ามันเป็นระดับแรก ถึงเวลาแล้วคือแบบเป็นแผนมอแล้วนะ
เลเวลหนึ่ง
อะไร
เลเวล
เออแผนห้านาทีแล้ว โอเคแล้วมันแบบอู้ยืนขึ้นมา เดินเดินเลยลงไปทั้งท้องไป ต้องเป็นแบบนี้ น่าจะเป็นหนักที่สุดค่ะ
พรุ่งนี้ตื่นตีห้าปลุกพี่ลีนะ เอาคืนไง ปลุกหนูแปดโมงใช่ไหมปลุกหนูเช้าหนูจะเอาคืนหนูจะปลุกสักตีสี่ เรามาตื่นไปพร้อมกันเถอะ สักพักหลับค่ะอะไรไม่หลับหรอกไม่ง่วงค่ะเห็นไหมตาหนูตาหนู
เดี๋ยว
ตาตาหนูดูง่วงเหรอคะทุกคนฮะ
เดี๋ยวหลับพี่นอนเตียงพี่ได้เดี๋ยวพี่ไปนอน
ไม่ ไม่อ่ะแม่ลูกเขาจะนอนด้วยกันอะไรเนี่ยคนเนี้ย
เอาก็เอาพ่อไปอีก
คนได้ยินไหมแค่คิดก็ขนลุก โอ้ยตลกเหรอ
เรียกพ่อสิลูก
พี่ลีนาร้องห้องเลยมั้งว่า
ให้รันมาพูดคำว่าเรียกพ่อสิลูกหน่อยครับทำไมอ่ะไปทำอะไรไว้อ่ะ ทำอะไรไว้อ่ะขอซะหน่อย
อันนี้พี่ลีนายังไม่รู้
เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อคืนหนู LIVE ใน I am แล้วเหมือนเขาก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยมานอนทำไมกับพี่ลีนะหนูก็บอกว่าแม่ลูกจะนอนด้วยกันจะทำไมเหรอคะแล้วเขาก็พูดว่า
ก็ให้พ่อไปนอนด้วยสิ
คู่ชิป
อ๋อเหรอ
รันริค่ะรันริ
อ่าแฮชแท็กรันริขึ้นเลยครับ
ฉันได้ข่าวมาว่ามี เคมีบางอย่างเกิดขึ้นเหรอ รันมา เขาเป็นของฉันมาก่อนคนนี้ มันหมายความว่ายังไง
ขึ้นมาเลย
พี่อ้อมย้ายไม่อยู่กรุงเทพแล้วเดี๋ยวพี่ลีนาเหงาหนูก็ต้องแบบดูแลพี่ลีนา
มีพูดจริงเหรอ จริงเหรอ
พี่ลีนะดุไหมในสายตาพวกเราห้าคน
เนี่ย
อาจจะเป็นแบบ feel เตือนๆมากกว่าแบบโอเคค่ะถ้าถ้าทุกคนทำไม่ได้นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าทุกคนต้องซ้อมกลับไปซ้อมให้มันหนักกว่านี้แบบคือเขาจะยิ้มไปด้วยแล้วเขาก็จะพูดไปด้วยนะคือเขาจะไม่ได้แบบว่าเตือนพร่ำเพรื่ออะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเขาเห็นว่ามันแบบจะต้องแบบปรับจริงๆหรือจะต้องแก้จริงๆอะไรเงี้ยเขาก็จะพูดออกมา
ครับก็คือเขาเรียกว่าอะไรเป็นห่วงพวกเรานั่นแหละ
ใช่เราก็เลยทำให้หนูหลงรักอะค่ะ ก็เลยทำให้หนูหลงรักอะค่ะ
แล้วก็จะมาสร้างครอบครัวด้วยกันนะครับ ในอีกห้าปีข้างหน้าเรียกพ่อเขาเลยนะครับ
ลาม่า
ลุ้นถามมีห้าคนมารันหน้าคนเดียวอะไรเกาะตู หนูก็เตรียม คำหนึ่งมาให้พี่ลีน่าเหมือนกันคำว่าลีน่าซังไอชิเตรุ
โอ้โห
เป็นตัวโดนแกล้งหรือเป็นคนไปแกล้งเขา
เป็นคนไปแกล้งคนอื่น
ใช่ พวกหนูโดนแกล้งตลอด
ใช่หนูโดนทุกวันเลยหนูแบบเครียดมากแบบน้อง
เห็นไหมคะว่าใครโดนตอนเนี้ย โอ้โหยังตัวอย่างได้เลย
อืมก็เรียกว่าโดนแกล้งโดนทำร้ายโดนแบบสังคม
จริงหนูเป็นผู้ถูกกระทำค่ะ
เดี๋ยวโดนพ่อดุนะลูก ฉันจะทำให้นายอยู่ไทยให้ได้
เก่งมาก
ฉันจะทำให้นายอยู่ไทยให้ได้
Baby I gotta go 나 반복에 반복이더라도 다시 제자리로 온대도 I don't give up 날 들었다 놨다 하는 너 보통이 아닌 girl.
Oh boy 너의 행동 말투나 표정 이상형과 달라도 자꾸 끌리는데 어쩌겠어.
날 들었다 놨다 하는 너 보통이 아닌 걸 I can feel it. I 너도 느끼잖아. 이거 좀 웃기잖아. 소설 속의 발단 전개 위기 절정 결말처럼 언제나 같은 프로세스. 딱 그 정도 뜨거웠다 식는 연애의 온도 항상 그래왔기에 함부로.